สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของการทำสัญญาจ้างงานนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันว่า การทำสัญญาจ้างงานนั้นมีรายละเอียดอะไรบ้าง สัญญาจ้างงานเป็นสัญญาที่จะทำขึ้นระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง เป็นการกำหนดสิทธิหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้าง ลูกจ้างจะทำงานให้กับนายจ้าง นอกจากนี้จะต้องซื่อสัตย์เพื่อรักษาผลประโยชน์ของนายจ้าง นั่นคือไม่นำข้อมูล งบดุล รายได้ ราคา ไปเผยแพร่ออกข้างนอก หรือทำงานในกิจการอย่างเดียวกัน กับสถานประกอบการที่เป็นคู่แข่ง นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างตลอดเวลาที่ลูกจ้างทำงานให้ นายจ้างมีหน้าที่ทำสัญญาจ้างงานเป็นลายลักษณ์อักษร หลังจากที่ได้ตกลงการจ้างงานกันไว้แล้ว โดยจัดทำ2ฉบับลงลายมือชื่อในสัญญาดังกล่าว มอบให้แก่ลูกจ้างอ่านพิจารณาลงลายมือชื่อรับรอง เมื่อทั้งสองฝ่ายเซ็นชื่อในเอกสารสัญญาจ้างแล้ว ทั้งสองฝ่ายจะเก็บไว้คนละฉบับ เนื้อหาสัญญาจ้างที่ต้องระบุ 1. ที่อยู่และชื่อของคู่สัญญาจ้าง 2. ระยะเวลาการจ้างงาน และระบุเวลาเริ่มทำงาน 3. สถานที่ทำงาน 4. ลักษณะงานที่ลูกจ้างต้องทำ 5. อัตราการจ้างงานรวมทั้งสิทธิต่างๆที่ลูกจ้างจะได้รับ 6. ระยะเวลาทำงาน 7. วันหยุดพักผ่อนประจำปี 8. การบอกเลิกจ้าง การบอกเลิกสัญญา และระยะเวลาการบอกกล่าวล่วงหน้าในกรณีที่จะเลิกสัญญา โดยการบอกเลิกสัญญาจ้างสามารถกระทำได้ทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้าง สัญญาจ้างงานอาจเกิดขึ้นโดยมีหลักฐานเป็นหนังสือ ตกลงด้วยวาจาหรือเกิดขึ้นโดยปริยาย กล่าวคือไม่มีการตกลงหรือเป็นลายลักษณ์อักษร แต่อาจเกิดขึ้นโดยพฤติการที่นายจ้างตกลงรับลูกจ้างเข้าทำงาน และพร้อมจ่ายค่าจ้างให้โดยอ้างอิงจากหลักฐาน 1. ข้อมูลโอนเงิน หรือภาพถ่ายการจ่ายเงินสดให้ลูกจ้าง 2. การส่งประกันสังคมและส่งเงินสมทบ 3. พยานบุคคล 4. รายละเอียดที่ลูกจ้างทำงาน เช่น การจัดทำเอกสาร การส่งอีเมล 5. วิถีชีวิตประจำวัน ย่อมก่อให้เกิดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ 6. หาพยานหลักฐานเอง 7. การเก็บข้อมูล ป้องกันข้อมูลหาย โดยในโปรแกรม Business Plus HRM หน้าจอแฟ้มประวัติพนักงานสามารถแนบเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับพนักงานได้ เช่น แนบสัญญาจ้าง ใบสมัครงาน ฝ่ายบุคคลสามารถเพิ่มประวัติพนักงานใหม่ได้ เข้าโปรแกรมเงินเดือน โดยบันทึกข้อมูลตามใบสมัครและข้อมูลอื่น ๆ ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการพนักงาน ที่เจ้าของกิจการต้องรู้ น้องบีพลัสจัดให้